สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพัทลุงรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายร่มธรรมขำนุรักษ์บอกถึงจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ว่า พรรคสนับสนุนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยในประเด็นดังต่อไปนี้ งบประมาณเพิ่มเติม 1.22 แสนล้านบาทเป็นการกู้เงิน 1.12 แสนล้านบาทผิดหลักการต่อประชาชนที่นายกรัฐมนตรีเคยหาเสียงไว้ว่าไม่กู้แต่สุดท้ายก็เป็นการกู้และเป็นการกู้ที่เกือบชนเพดานอันเป็นการสร้างภาระหนี้สาธารณะและเป็นภาระต่อประชาชน การของงบประมาณเพิ่มเติมไม่มีความชัดเจนของภาพรวมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตทั้งแหล่งที่มาของเงินเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการแจกและความคุ้มค่าของโครงการตามที่นายกได้แถลงรายละเอียดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งหมายความว่าเงินที่ขออนุมัติเป็นการขอเงินท่ามกลางความไม่ชัดเจนของแหล่งที่มาของเงินอื่นๆและโครงการทั้งหมด หลักการในการกู้เงินมาแจกมีความสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายวินัยการเงินการคลัง นายร่มธรรมบอกว่าท้ายที่สุดพรรคพร้อมสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแต่ไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินเราหวังว่ารัฐบาลจะทบทวนไม่ให้งบประมาณเป็นการกู้เงิน แบบไม่ผิดต่อหลักการที่ให้ไว้กับประชาชนและโครงการควรมีความชัดเจนในเรื่องแหล่งที่มาของเงินเงื่อนไขหลักเกณฑ์และไม่เสี่ยงผิดต่อกฎหมาย
แสนล้านบาทนะครับ ขอเรียนกับทุกท่านครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เราสนับสนุนนะครับนโยบายที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ นะครับในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ในครั้งนี้เราไม่สามารถลงมติเห็นชอบนะครับกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ได้ด้วยเหตุผล3ประการด้วยกันครับ ประการที่1ครับก็คือว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพิ่มเติม67นะครับ 1.22 แสนล้านบาทก้อนนี้นะครับ มีที่มาของเงินก็คือการกู้นะครับเป็นจำนวนเงิน 1.12 แสนล้านบาทนะครับซึ่งผิดนะครับจากที่ท่านนายกนะครับแล้วก็รัฐบาลได้แถลงไว้นะครับในก่อนหน้านี้ว่าจะไม่เป็นการกู้เงินนะครับนี่คือความชัดเจนที่รัฐบาลนะครับโดยพรรคแกนนำได้ผิดหลักการ ต่อประชาชนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างยิ่งนะครับที่ผมคิดว่าทำให้เราไม่สามารถเห็นด้วยนะครับ หากงบประมาณส่วนนี้นะครับมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะปัญหาค่าครองชีพนะครับแล้วก็ปัญหาความยากจนนะครับแต่เราไม่สามารถเห็นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจนนะครับเราจึงอยากให้รัฐบาลกลับไปพิจารณาครับแล้วก็ทำโครงการนี้ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยหนึ่งครับก็คือต้องทำให้ที่มาของเงินงบประมาณในการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับไม่เป็นการกู้นะครับซึ่งเป็นการผิดหลักการนะครับผิดกับสิ่งที่ทาง รัฐบาลได้หาเสียงเอาไว้นะครับ